ครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กับหน้างานแมคโครเล็กนะผม อยู่หน้างานของเจอิทพี่พรพันธ์ อยู่ที่ ชุมเห็ดนะอำเภอเมืองบุรีรัมย์นะครับ วันนี้ก็ ภาระงานของเรานะพื้นที่ เกลี่ยพื้นที่ให้สวยงามนะครับผมหลังจาก ก่อนหน้านี้นี่พื้นที่ไม่ใช่แบบนี้นะครับผมพื้นที่นี่ดูไม่ได้เลยนะครับ มีทั้งเศษไม้กิ่งไม้ต่างๆระดับพื้นที่ก็ไม่ใช่แบบนี้นะครับ เราได้ทำการใช้แมคโครเล็กคูโบต้านะครับผม3 ตัน KX033 นะครับ นะเป็นตู้แอร์นะครับ ก็ นำมาทำงานหน้างานแบบ ลุยเลยนะครับผมซึ่งตอบโจทย์ได้อย่างลงตัวเลยทีเดียวนะครับ ก็ฝากไปถึง พี่น้องนะครับผม FC ที่ติดตามผ่านทางช่องเพจช่อง YouTube นะครับผม หรือว่า หัวหน้าผู้รับเหมาต่างๆครับผมอยากจะติดต่องานแมคโครของเรา ไปทำงานเนี่ย สามารถประสานงานกับผมได้ครับผมผ่านทางเบอร์โทรหรือไลน์ที่เบอร์โทร 0808432910 นะครับ ก็ เรายินดี รับใช้นะครับผมทุกท่านนะผมก็โทรมาคุยถ้าอยากจะติดต่อรถ ขุดให้เราไปทำงานแบบไหนไม่ว่าจะเป็นงานขุด footing งาน clearing พื้นที่ งานขุดคลองไส้ไก่นะหรือว่างานขุด ต่างๆนะผมที่เกี่ยวกับการขุดนะเป็นอุปกรณ์ที่ทุ่นแรง ของเรานะก็สามารถนำรถขุดเล็กไปใช้งานได้นะครับผมก็อัตราการให้บริการก็ ชั่วโมงก็ประมาณ 1,000 บาท หรือรายวันก็ประมาณ 4,000 ถึง 4,500 นะครับผมหรือว่า 5,000 นะครับก็ใกล้ไกลตามระยะทางนะครับแต่เบื้องต้นแล้วเราโทรมาคุยกันเลยนะครับผมปรึกษากันได้ ราคาไม่ต้องไปซีเรียสนะครับผมผ่านผม คุยได้ง่ายครับผมคุยง่ายนะครับผมยังไงก็ฝาก ท่านผู้ชมกันไว้ด้วยนะครับผม หน้างาน แบบนี้เราจัดให้นะครับผมนะพื้นที่ จากที่รกร้างนะครับผมเราสามารถเกลี่ยให้มันสวยงามได้เลยนะครับ อยากจะฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะผมที่ ติดตามผ่านทางช่องเพจช่อง YouTube นะผมช่องเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์นะครับ นะก็ สามารถโทรติดต่อมาได้ครับผมยังไงก็ต้องขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามกันตลอดมาครับผมสวัสดีครับ